นี่ที่การผสมแล้วเด้อครับนี่
สมหยังกับหยังอะ
อันนี้เอาน้ำน้ำน้ำยานี่ใส่นี่เก้าขีดน้ำเก้าขีด
อือ บ่ต้องบอกสูตรขนาดนั้นก็ได้ เดี๋ยวเพิ่นสิบ่มีคนมาซื้อ
ห่วยมันบ่จำเป็นดอกนะครับ
เว้ย ธรรมดาล่ะเนาะ แพงสูตร อยากได้ก็ต้องซื้อ
ขั้นตอนต่อไปทานสิบดว่าหัน
ต้องมาเรียน โอ้ หงายง่อง แม่ง
สูตรสูตรสามร้อยเนี่ยสูตรสามร้อยนี่คือนั่นเด้สามร้อย
เสียง <laughs> เสียงเสียกอีกแล้ว <laughs> เอามือเลยติ
มือเลยครับ มีแต่มืออย่างเดียวครับแฮนด์แม็กครับแฮนด์แม็ก
สูตรสี่ร้อยท่านได้ท่านได้บอกเลยเนี่ยว่าติสูตรสามร้อยก่อน
บ่
ตัวทับสี่ร้อยแล้วใส่อีก
อ๋อสูตรสี่ร้อย
ตัวที่ร้อยมันไปจุดทั้งผู้ อากาศดีๆ ขึ้นได้นอนได้
สูตรสี่ร้อยต้องไปจุดแถวเมืองเลย
แม่นละมัน
สี่ร้อยอะไรจ๊ะ
สี่ร้อยวิ
สี่ร้อยวิในต้องไปจุดที่เมืองเลยมันอากาศดี
นึกว่าบังละสี่ร้อย
แถวบ้านเราอากาศไม่ดีหรอก
อ๋อ จั่งซี้เลยติ
อันนี้ผสมให้มันเข้ากันนะครับให้ฮอนให้มันละเอียด ให้มันเข้ากัน ใส่น้ำเปล่าขีดมันติดน้ำไหนซุ่มไหน เออในดอกเก่าขีดอืมมันแห้งโพดใช้สิบขีด มันเข้ากันจนจนมันสีดำหมดนะครับหอนให้มัน
โอ๊ยสีขาวมันหมด
ครับสีขาวมันออกเป็นดำหมดเลยน่ะ
สีขาวนี่คือปุ๋ย
สีขาวคือปุ๋ยขี่ใจคือกันละแบบเดียวกัน
เฮ็ดจั่งซี้แล้วเฮ็ดไปไสต่อบัด
เฮ็ดจังซี่แล้วแล้วเรากลับไปร่อนอีกทีนึงเอาไปร่อนตะแกรงเบอร์เก้าให้มันร่อนลงไปผสมผสมผสานกันอีก แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็เอาไปอัดกันแล้วบัดนี้
วัดมันแน่หรอวะ
อัดหมดแรงนี่ครับ อันนี้ปุ๋ยนี่อัดต้องไฟนิ้วเครื่องนะครับบ่แม่นสองนิ้ว
ฟังอยู่เฮ็ดได้
สองนิ้วก็เฮ็ดได้คือกันในสูตรเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าสิอัดนิ้วเครื่องหมดแรง
ถ้าเบิ่งโลดไลฟ์สดมื้อนี้
จะได้สุดได้ติ
ไลฟ์สดเลย
อะไรสดอันปอกกล้วย
นี่แหละครับ ปุ๋ยมันจะออกขาวๆเหลี่ยมๆเนี่ยทีละเดี๋ยวเห็นเป็นเม็ดขาวๆเหลี่ยมๆทีละคือปุ๋ย
สร้างบั้งไฟผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้ ค่ายปู่กับหลาน มหาสารคาม
กูสุม
หาง
จังหวัด จังหวัด
หางก็มีแต่ว่าบ่ขาด.